จักรพรรดิปลาเผาเนี่ยคือเปิดมารวมแล้วประมาณ 4 ปีค่ะ ขายได้สูงสุด 140 ตัวต่อวัน เอกลักษณ์ของเราคือน้ำจิ้ม รสชาติของน้ำจิ้มเรานะคะ ก็คือรสชาติเปรี้ยวหอมไม่แป้งค่ะ เรารู้สึกคิดไม่ผิดค่ะ ที่เราเลือกใช้ผงรสมะนาวของคนอร์ค่ะ ชื่อธิติพรสำรวยนะคะ เป็นเจ้าของร้านจักรพรรดิปลาเผาค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือเดิมทีพ่อกับแม่เนี่ยเขาเปิดร้านอาหาร แต่ว่าเราก็อยากมาทำอะไรที่เป็นของตัวเอง ก็เลยดึงมา1เมนู แล้วก็มาเพิ่มเมนูปลานิลปลาทับทิมเผา แล้วก็ปลาช่อนเผาในชื่อของจักรพรรดิปลาเผาค่ะ เราใช้ปลาเนี่ยคือวันต่อวัน คือเราขายหมดทุกวัน ไม่นำปลาเก่ามาขายใหม่ค่ะ ที่ขายดีคือปลานิลค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเนื้อไม่ขาว ราคาเนี่ยขายชุดหนึ่งเนี่ยใครก็สามารถซื้อได้ อิ่มทั้งครอบครัวแน่นอนใช้ตัวหนึ่งเนี่ยไซส์ประมาณ1โลค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ เป็นพระเอกของที่ร้านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อ 1 ตัว 2 ตัว แต่ว่าขอเพิ่มเราก็สามารถเพิ่มให้ลูกค้าได้เลย ไม่ว่าจะกี่ถุง หรือว่าทานที่ร้านแล้วก็เพิ่มอีกกี่ถ้วย คือให้ได้เลยต่อให้มะนาวจะแพงแบบลูกละ8 บาท 9 บาทเงี้ยค่ะ เราก็ให้ หลังจากที่เรามาเจอผงรสมะนาวคนอร์นะคะ คือสามารถตอบโจทย์ของเราได้ทุกอย่าง แล้วก็คลายความกังวลที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือกลิ่นเนี่ยเขาให้ความเป็นมะนาวแป้นแท้ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าวันนี้จะกลิ่นหอมมากหอมน้อย รสชาติของน้ำจิ้มเรานะคะ ก็คือรสชาติเปรี้ยวหอมไม่แป้งค่ะ จากเสียงตอบรับจากลูกค้านะคะ ก็คือเรารู้สึกคิดไม่ผิดค่ะ ที่เราเลือกใช้ผงรสมะนาวของคนอร์ค่ะ และจะใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะและอีกอย่างนะคะ คือปัจจัยสำคัญของร้านอาหารก็คือเรื่องต้นทุน ต้นทุนตัวนี้เราสามารถคุมได้เลย ก่อนหน้านี้ต่อให้ราคาตลาด 8 บาท 9 บาทเราก็ต้องใช้ แต่พอตอนนี้ที่เราเปลี่ยนมาใช้ผงรสมะนาวตาคนอทำให้ต้นทุนต่อครั้งทุกวันของเรามันเท่ากันเราสามารถควบคุมได้ค่ะ จุดแข็งอร่อยชัวร์ค่ะ แต่จุดอ่อน มันไม่มีอะค่ะ มันอร่อยชัวร์ ก็คือเราเพิ่มพวก Delivery เข้ามาด้วยค่ะ ก็ทำให้ยอดขายของเราเพิ่มมากขึ้น จากที่สถานการณ์แบบนี้ตอนแรกเราก็หวั่นว่ามันจะขายได้ไม่ดี แต่พอเรามาแก้วิกฤตต่อให้สถานการณ์อย่างเงี้ยเราก็ยังคงที่ยอดขายประมาณ 140 ตัวต่อวัน